เอาแล้วยังไงปารีสไม่ยอมพร้อมจะล่าตัวโยโรตัดหน้าหงแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ เอาแล้วยังไงงานนี้ใครๆก็ไม่รักหง Liverpool ทาบชายอัจฉริยะนั่งเก้าอี้ผู้นำยุคใหม่แต่โดนปัดทันควัน ใจหนักแน่นครับปฏิเสธข้อเสนอใหม่ของทาง Liverpool นะ อาร์เตต้าส่งสัญญาณถึง Liverpool หลังพาอาร์เซนอลบุกดับฟอเรสต์
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะให้ความสนใจในรับวัย 18 ปีของทางบริลโดยสื่อทางฝรั่งเศสรายงานว่าเปแอสเชพยายามจะติดต่อตราหมาแต่ต้นสังกัดนักเตะเนี่ยปิดประตูเจรจาอย่างสิ้นเชิงล่าสุดทาง RM แซระบุเลยนะว่าทางเปแอสเชจะยอมนะฮะ ลามือจากทางโยโรไปก่อนในช่วงเวลานี้ แต่ทีมดังกรุงปารีสเองต้องเตรียมกลับมายกระดับกันอีกครั้งในตลาดซื้อขายหน้าร้อนแม้การแข่งขันช่วงดังกล่าวอาจจะดุเดือดเพราะว่าทางโยโรมีข่าวโยงกับทางด้าน Liverpool และก็แมนยูกระนั้นเปแอสเชยังมั่นใจในข้อเสนอของตนเองจะสามารถโน้มน้าวกองหลังอนาคตไกลเอาไว้ได้ทางด้านของปารีสเองก็พยายามจะมองหาขุมกำลังอย่างต่อเนื่องแถมทีมงานซื้อขายยังลดเพดานอายุหันไปให้ความสนใจแข้งหนุ่มเพื่อแผนงานระยะยาวบวกกับทางผลงานของโยโรทำได้ดีและก็กลายมาเป็นแกนหลักของทางเร็วซึ่งฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งสิ้นแล้ว 25 เกมจากทางทุกรายการในครั้งนี้ โดย Liverpool ต้องพบกับความผิดหวังกันอีกครั้งหลังพยายามจะทาบตำแหน่งผู้นำสู่ยุคใหม่โดยแต่ว่าโดนปฏิเสธทันทีโดยงานนี้ทางด้านของเดวิดเออร์สตีนนะฮะนักข่าวดังจากทางด้านของ The Atlantic สื่อยักษ์ใหญ่จากประเทศอังกฤษรายงานข่าวว่าไมค์กาดอนประธานของแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือว่า FSG กลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Liverpool ได้พยายามติดต่อให้กับทางด้านของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการการกีฬาของทีมกลับมารับตำแหน่งให้ในสโมสรหรือกลุ่มทุน FSG กันอีกครั้งเพื่อจะคอยชี้ทางกับทางด้านหงแดง Liverpool ที่กำลังจะเข้าสู่ยุคเปลี่ยนถ่ายเต็มตัวแล้วอย่างไรก็ตามแม้จะมีการเจรจายาวนานเกือบ1สัปดาห์แต่เอ็ดเวิร์ดนั้นยังคงยืนกรานคำเดิมว่าจะไม่กลับไปที่ Liverpool โดยที่ตัวของเขานั้นรับหน้าที่เป็นทั้งหัวหน้านักวิเคราะห์และก็ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคก่อนจะขึ้นมานั่งเก้าอี้ผอ.กีฬาในช่วงปี 2016 ถึง 2022 ซึ่งแน่นอนว่าเขามีส่วนสำคัญในการนำเข้านักเตะระดับท็อปอย่างทางด้านของโรเบโต ฟิร์มิโน ซาดิโอ มาเน่ Mohamed Salah เฟอร์จิล ฟานไดค์ ฟาบินโญ อลิสัน เบเกอร์ และก็คนอื่นๆอีกมากมายที่ท้ายที่สุดแล้วแต่ว่าเป็นล้วนแล้วเป็นรากฐานนะฮะที่ทำให้ Liverpool ผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของสโมสรในครั้งนี้ได้ เจเกนคอปยังยืนยันคำเดิมว่าจะไม่คุมทีม Liverpool ต่อในฤดูกาลหน้า แม้ว่าทางไมค์กาดอนท่านประธานแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนะฮะจะพยายามที่จะรั้งตัวด้วยตัวเขาเองก็ตามทีโดยการที่ทางเจเกนคอปกุนซือชาวเยอรมันได้ประกาศอำลาออกจากทางด้านของการคุมหงแดง Liverpool หลังจากฤดูกาลนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าหมดพลังในการทำงานแล้ว ซึ่งได้แจ้งกับทางผู้บริหารของสโมสรให้รับรู้ล่วงหน้าก่อนที่จะประกาศอย่างเป็นทางการ โดยยืนยันนะว่าจะพักผ่อนไม่รับงานใดๆ 1 ปี และก็จะไม่รับงานคุมทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกล่าสุดนั้น Liverpool เอ็กโครายงานข่าวนะว่าไมค์กาดอนประธานแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรพยายามเจรจาผ่านทางโทรศัพท์ให้นะฮะสุนซือชาวเยอรมันคนนี้เปลี่ยนใจทำหน้าที่ต่อไป โดยทางกาดอนเองก็ได้เสนอที่จะเพิ่มค่าแรงให้กับทางทีม แต่ว่าครอปเองนั้นปฏิเสธอย่างหนักแน่น พร้อมยืนยันนะว่าเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญ เนื่องจากเขาตัดสินใจย้ายอย่างเด็ดขาดแล้ว หลังจากที่ทางครอปจะไม่คุมทีมต่อ มีการรายงานข่าวนะว่านักเตะตัวหลักหลายคนเองนั้น ก็ในทีมอาจจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ตามกุนซือไปทั้ง Mohamed Salah และก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้ารวมถึงเฟอร์จิล ฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมที่ล่าสุดนั้นให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่รู้อนาคตของตนเองจนกว่าจะรู้ทิศทางที่ชัดเจนต่อไปของสโมสรในเวลานี้ เอายังไงมิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดนะโดยการที่ทางมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลชื่นชมผลงานของลูกทีมหลังบุกมาเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 2-1 เก็บ 3 แต้มสำคัญขึ้นรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามหลังจ่าฝูง Liverpool 2 แต้มพร้อมส่งสัญญาณถึงเกมลีกนัดต่อไปว่าทีมของตนจะต้องเตรียมตัวเต็มที่ในการดวลกับ Liverpool ในช่วงวันอาทิตย์นี้ผมคิดว่าช็อตของผมยอดเยี่ยมมากในวันนี้เรานั้นเล่นได้อย่างเหนือกว่าจริงๆผู้เล่นผลักดันกันและกันเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดอย่างไรก็ตามเราเสียประตูและเราผิดหวังกับเรื่องนั้นเพราะเราต้องการจะเก็บคลีนชีทเราได้โมเมนตัมบางอย่างเราต้องเตรียมตัวให้ดีเพราะเกมกับ Liverpool ในช่วงวันอาทิตย์นี้เป็นเกมที่สำคัญเป็นอย่างมาก เจเกนคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool เปิดปากเผยถึงสภาพความฟิตล่าสุดของ Mohamed Salah ก่อนหน้าทีมชาติอียิปต์บอกว่าจะยังไม่พร้อมลงเล่นในเกมลีกอีก 2 นัดสำคัญถัดจากนี้อย่างแน่นอน ซึ่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกจะต่อกรกับ 2 ทีมดังแห่งกรุงลอนดอนในครั้งนี้นะ โดยการที่ทางด้านของทาง Liverpool มีคิวลงสนามในวันพุธนี้ด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของ chelsea ก่อนจะเดินทางเข้าเมืองหลวงไปฟาดเกลือกับทางด้านอาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตสเตเดียมในวันอาทิตย์นี้ ต่อความคืบหน้าล่าสุดนั้นคล็อปกล่าวกับทางสื่อเมื่อวันที่ 30 มกราคมบอกว่า 2 เกมนี้หงแดงจะยังคงปราศจากซาลาห์เนื่องจากทางสตาร์ทีมชาติอียิปต์ที่มีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจากการรับใช้ชาติในรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนัดเสมอกับทางกาหน้าไป 2-2 ในเกมที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่มและจะยังไม่พร้อมลงเล่นในระยะนี้ เราไม่ต้องการจะกดดันเขานอกเหนือจากการที่เราต้องการให้เขาฟิตอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เราไม่รีบแน่นอนหากคุณรีบในกระบวนการเยียวยาเทียโก้ก็คงไม่หายไปนานกว่า 10 เดือน โมยังไม่พร้อมทั้งเกมนี้และก็เกมหน้ามันแย่หน่อยนะแต่เขายังเล่นไม่ได้ในเวลานี้ สำหรับนักเตะรายอื่นครับได้เอ่ยได้ว่าแม็กก้าก็ซ้อมเมื่อวานนี้เขาน่าจะโอเคแล้วเทโก้ก็ซ้อมเช่นกันซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ดีแต่เขายังต้องการเวลาสักหน่อยฐานี้ Liverpool ไม่แพ้เกมลีกมาตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี 2023 ซึ่งพวกเขาออกไปพ่ายสเปอร์ 2-1 ในครั้งนี้นั่นเองนะ นาบีเกต้ากองกลางชาวกินีได้ยอมรับผ่านสื่อนะว่าตัวเขาเองนั้นรู้สึกช็อกถึงกับน้ำตาไหลเลยหลังทราบข่าวว่าเจเก้นครอปนะฮะอดีตนายเจ้านายจะอำลา Liverpool หลังจากฤดูกาลนี้โดยนักข่าวล่าสุดของกุนซือชาวเยอรมันได้สร้างความประหลาดใจให้กับทางเหล่าบรรดาแฟนบอลทั่วโลกโดยครอปได้สร้าง 9 ปีที่ยอดเยี่ยมในถิ่นเมอร์ซี่ไซด์พาทัพเครื่องจักรสีแดงกลับเข้าสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จกันอีกครั้งทั้งยังพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบกว่า 30 ปีได้สำเร็จกันอีกด้วยซึ่งเกต้าอดีตกองกลางค่าตัวแพงของ Liverpool ที่ปัจจุบันนั้นก็ย้ายมาค้าแข่งกับทางเวนดอนแบร์เมนในเยอรมนีก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกของตนเอง หลังทราบข่าวการอำลาของครอปผ่านสื่อ RMC Sport บอกว่าผมเองนั้นก็ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลมีเดียสักเท่าไหร่นัก แต่เมื่อมีคนมาบอกผมว่าทางเจเก้นคล็อปจะอำลา Liverpool หลังจากฤดูกาลนี้ผมเนี่ยก็น้ำตาไหลพรากเลยนะผมก็เขาเนี่ยพาผมเข้าสู่สโมสร Liverpool ฐานะลูกชายของเขาและเขาก็เปรียบเสมือนพ่อของผมผมอวยพรให้เขาโชคดีไปตลอดชีวิตผมจะเขียนข้อความไปหาเขาทีหลังนี่แหละครับชีวิตผมเจอเขาแล้วรู้สึกไม่ผิดหวังเลยเราคว้าแชมป์ด้วยกันมามากมายทั้งนี้เกต้าย้ายมาร่วมทีม Liverpool ในปี 2017 โดยค่าตัว 55 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,475 ล้านบาทและก็เป็นกองกลางที่มีค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรณเวลานั้นแม้ช่วงเวลาของดาวเตะทีมชาติกินีในถิ่นแอนฟิลด์จะไม่ค่อยสวยหรูสักเท่าไหร่นักแต่เขาก็คว้าแชมป์มากมายกับทาง Liverpool โดยตลอด 5 ปีกองกลางในวัย 28 ปีรายนี้ลงสนามไปทั้งสิ้น 129 นัดและทำไปทั้งหมด 18 ประตูคว้าแชมป์ได้ทุกรายการในเกาะอังกฤษรวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพและก็แชมป์สโมสรโลกในครั้งนี้ จอห์น อัลดริดอดีตกองหน้าทีม Liverpool แสดงความมั่นใจแบบเต็มร้อยว่าทางชาบี อารอนโซกุนซือทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะตอบรับคุมทีมหงแดงในช่วงซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนหลังจากที่ยางเจเก้นคล็อปประกาศลาออกทันทีหลังจบซีซั่นนี้อารอนโซอดีตกองกลางทีมชาติสเปนถูกยกให้เป็นเต็งจ๋านายใหญ่คนใหม่ของทีมหงแดง Liverpool เนื่องจากเขาเคยค้าแข่งกับทีมแอนฟิลด์มาก่อนและก็ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกกับสโมสรในช่วงปี 2005 ขณะเดียวกันทางบิลนะฮะสื่อเมืองเบียร์ยืนยันมานานแล้วบอกว่าอารอนโซ มีเงื่อนไขอำลาทีมห้างขายยาได้หากเขาได้รับข้อเสนอจากอดีต 3 สโมสรทั้ง Real Madrid บาเยิร์นมิวนิกและก็ Liverpool โดยต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อวันที่ 19 มกราคม อันโดอดีตกองหน้าทีมชาติไอร์แลนด์ก็เขียนบทความเอาไว้ใน Liverpool เอ็กโคบอกว่าเขามั่นใจ 100% ว่าอารอนโซจะกลับมารับงานต่อจากทางเจเก้นคอฟชาบีอารอนโซกำลังสร้างชื่อได้ในเยอรมนีเขาสร้างผลงานกับเลเวอร์คูเซ่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อผมรู้ว่าทางชาบีรักสโมสรและเขามีความรู้สึกกับแฟนๆในครั้งนี้เขาต้องการจะรับงานหรือเปล่าไหมผมคิดอย่างนั้น 100% แต่ไม่ใช่ผมที่จะพูดเขาออกมาบอกเองว่าเขาไม่ได้มีประสบการณ์แต่เคนนี่ดักเกริชบอกว่าไม่มีประสบการณ์เช่นกันตอนที่เขาคุมทีมในครั้งนั้น และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ